สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆปะติดภาพจากเมล็ดข้าวชนิดต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. เมล็ดพันธุ์ข้าวชนิดต่างๆค่ะ ให้เด็กๆเลือกติดตามจินตนาการได้เลยนะคะ ไม้ไอศครีมสำหรับไว้ทากาว กาว กระดาษสร้างสรรค์ ดินสอ เพิ่มเติมในการต่อเติมภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างที่คุณครูได้ร่วมกันทำขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆดูตามไปนะคะ และนี่ก็คือกิจกรรมงานกลุ่มที่จะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ เพื่อความสามัคคีงานถึงจะออกมาสำเร็จและสวยงามค่ะ ดูตัวอย่างคุณครูที่ทำร่วมกันไปพลางๆนะคะเด็กๆ และนี่ก็คือผลงานที่คุณครูร่วมกันทำนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือผลงานงานกลุ่มที่คุณครูร่วมกันสร้างสรรค์นะคะ ปลาเสือตอคือปลาประจำจังหวัดของจังหวัดนครสวรรค์เรานะคะ เด็กๆ สวยงามไหมเอ่ยสำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่าผลงานของเด็กๆ จะสวยกว่าคุณครูนะคะ